ในสายน้ำอันกว้างใหญ่และเชี่ยวกรากของแม่น้ำโขง ที่ซึ่งตะกอนสีน้ำตาลแดงไหลพาเรื่องราวจากดินแดนไกลโพ้นก่อเกิดเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมานับศตวรรษ ณจุดที่สายน้ำบรรจบกับผืนฟ้าอันเวงว่าง ใต้เกลียวคลื่นที่ซัดสาด ซ่อนเร้นสิ่งมีชีวิตอันเป็นอมตะ หนึ่งเดียวในตำนาน นั่นคือปลาบึก นามว่าศรีสมุทรผู้พิทักษ์แห่งลุ่มน้ำโขง ผู้มีเกล็ดสีเงินยวง สะท้อนแสงจันทร์ และดวงตาคู่โตดั่งดวงดาวที่มองทะลุมิติแห่งเวลา ศรีสมุทรไม่ใช่เพียงปลา แต่คือวิญญาณแห่งแม่น้ำผู้แบกรับภาระในการรักษาความสมดุลของธรรมชาติมาตั้งแต่อดีตกาล เมื่อครั้งที่ผืนป่าเขียวชอุ่ม โอบล้อมสองฝั่งน้ำ และผู้คนยังคงศรัทธาในอำนาจของผืนน้ำ ประวัติศาสตร์ของศรีสมุทรเริ่มต้นขึ้นในยุคที่มนุษย์ยังรู้จักเคารพในทุกสรรพสิ่ง ท่ามกลางเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ที่แหวกว่ายอย่างเสรี และสายน้ำยังคงสะอาดบริสุทธิ์ แต่กาลเวลาไม่เคยหยุดนิ่ง ความเปลี่ยนแปลงเริ่มก่อตัวขึ้นจากเงื้อมือของมนุษย์ ผู้มีความปรารถนาอันไม่สิ้นสุด ความโลภที่กัดกร่อนผืนป่า ขยายอาณาเขตของชุมชน จนส่งผลกระทบต่อชีวิตในสายน้ำ และเมื่อภัยคุกคามเริ่มรุนแรงขึ้น ศรีสมุทรสัมผัสได้ถึงสัญญาณแห่งความผิดปกติ บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดากำลังเพ่งเล็งมายังแม่น้ำโขง การปรากฏตัวของแม่นาคินี นางเงือกแห่งสายน้ำ ผู้มีเรือนผมสีดำยาวสลวยราวสาหร่าย และดวงตาที่สะท้อนความเศร้าโศก แต่แฝงไว้ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ คือสัญญาณเตือนแรก นางมาพร้อมกับคำทำนายอันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับความเสื่อมโทรมของแม่น้ำ และการตื่นขึ้นของพลังมืดบางอย่าง ศรีสมุทรต้องเรียนรู้ที่จะสื่อสารกับนางเงือกผู้ลึกลับนี้ ซึ่งมีปัญญาโบราณที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เพื่อทำความเข้าใจชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น ส่วนอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่ปรากฏตัวขึ้นในยามคับขัน คือพ่อปู่ปลาไหล สิ่งมีชีวิตโบราณที่รูปร่างบิดเบี้ยว แต่เปี่ยมด้วยอำนาจทางการแพทย์และเวทมนต์ พ่อปู่ปลาไหลอาศัยอยู่ในวังบาดาลอันลึกลับ มีลูกสมุนเป็นปลาไหลตัวยักษ์ที่คอยรับคำสั่ง พ่อปู่ปลาไหลมีเจตนาที่คลุมเครือ บางครั้งก็ช่วยเหลือศรีสมุทรและแม่นาคินี ด้วยการมอบยันโบราณหรือคำแนะนำอันเป็นปริศนา แต่บางครั้งก็ดูเหมือนจะมีแผนการบางอย่าง อาจต้องการใช้พลังที่กำลังจะปลดปล่อยออกมา เพื่อเป้าหมายส่วนตน การเดินทางของศรีสมุทรเริ่มต้นจากการค้นหา ไข่มุกแห่งธารา อัญมณีศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าสามารถฟื้นฟูความสมดุลของแม่น้ำ การเดินทางนี้ต้องผ่านอุปสรรคมากมาย ทั้งกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก ตะกอนพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ตั้งเรียงรายริมฝั่ง กับดักของนักล่าสัตว์น้ำที่มุ่งหวังชีวิตอันยาวนานของปลาบึก และการหลอกล่อจากกบฏเงือก กลุ่มเงือกที่แปรพัก หวังจะครอบครองอำนาจแห่งแม่น้ำแต่เพียงผู้เดียว พวกเขาเชื่อว่าการปล่อยให้แม่น้ำเสื่อมโทรมจะทำให้พลังของตนแข็งแกร่งขึ้น ศรีสมุทรได้พบกับธนพล เด็กหนุ่มชาวประมงผู้มีจิตใจดีงาม เขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม และมีความผูกพันกับแม่น้ำโขงอย่างลึกซึ้ง ธนพลได้เห็นความสามารถพิเศษของศรีสมุทรและตัดสินใจช่วยเหลือ โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับแม่น้ำและเครื่องมือที่ทันสมัย เช่น โดรนสำรวจใต้น้ำหรืออุปกรณ์ตรวจวัดคุณภาพน้ำ ความสัมพันธ์ระหว่างศรีสมุทรและธนพลค่อยๆก่อตัวขึ้น เป็นการผสมประสานระหว่างภูมิปัญญาโบราณ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในขณะที่ศรีสมุทรกำลังจะไขปริศนาของไข่มุกแห่งธารา เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เซลเลอร์มูน อดีตนักวิจัยชาวต่างชาติผู้หลงใหลในตำนานแม่น้ำโขง เธอได้ค้นพบเทคโนโลยีโบราณที่ถูกซ่อนไว้ใต้ท้องน้ำ ซึ่งมีพลังงานมหาศาลที่หากถูกปลดปล่อยออกมาอย่างไม่ถูกต้อง จะก่อให้เกิดหายนะครั้งใหญ่แก่ลุ่มน้ำ เซลเลอร์มูนเชื่อว่าตนเองคือผู้ที่ถูกเลือกให้ควบคุมพลังนี้เพื่อเปลี่ยนโลก แต่เธอไม่ทราบถึงผลกระทบที่แท้จริง ศรีสมุทรและแม่นาคินีต้องรีบหยุดยั้งเซลเลอร์มูนก่อนที่หายนะจะมาถึง พ่อปู่ปลาไหลปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมข้อเสนอที่จะช่วย แต่ก็แอบวางแผนบางอย่างของตนเอง ศรีสมุทรต้องตัดสินใจจะเชื่อใจใคร ขณะที่พลังงานโบราณเริ่มปั่นป่วน สายน้ำเริ่มเปลี่ยนสี และสิ่งมีชีวิตใต้ท้องน้ำเริ่มล้มตาย การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นณใจกลางของแม่น้ำ จุดที่พลังงานโบราณถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ศรีสมุทรใช้พลังทุกสิ่งที่มี ผสมประสานกับความช่วยเหลือจากธนพลและแม่นาคินี พลังของศรีสมุทรเกิดจากจิตวิญญาณแห่งแม่น้ำที่หล่อหลอมรวมกับไข่มุกแห่งธาราที่เขาได้ครอบครอง เขาต้องสู้กับเซลเลอร์มูนที่ควบคุมเทคโนโลยีโบราณอย่างบ้าคลั่ง และต้องเผชิญหน้ากับพ่อปู่ปลาไหลที่พยายามจะขโมยพลังงานบริสุทธิ์นั้นไป กบฏเงือกก็เข้ามาแทรกหวังจะใช้โอกาสนี้ในการยึดครองอำนาจ การต่อสู้ดุเดือดจนสายน้ำกลายเป็นสมรภูมิ ศรีสมุทรพยายามใช้พลังของตนเองเพื่อให้พลังงานโบราณสงบลงแทนที่จะทำลายมัน เขาใช้ไข่มุกแห่งธาราที่เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของแม่น้ำเพื่อสะกดกลั้นพลังนั้นไว้ โดยอาศัยความเข้าใจและความเห็นใจของแม่นาคินีและความกล้าหาญของธนพล ในที่สุดศรีสมุทรก็สามารถทำให้พลังงานโบราณสงบลงได้สำเร็จ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการที่ตนเองสูญเสียพลังส่วนหนึ่งไป และต้องหลอมรวมกับแม่น้ำอย่างสมบูรณ์เพื่อรักษาดุลยภาพไว้ เซลเลอร์มูนที่ได้เห็นถึงหายนะที่ตนเองกำลังจะก่อขึ้น ก็ตระหนักถึงความผิดพลาด และตัดสินใจที่จะใช้ความรู้ของเธอเพื่อการอนุรักษ์แม่น้ำโขง แม่น้ำโขงค่อยๆฟื้นฟูจากพิษร้าย แรงเกลียวของน้ำกลับคืนสู่ความปกติ และแสงแดดสาดส่องลงมาอีกครั้ง ศรีสมุทรยังคงเฝ้ามองดูแม่น้ำโขงต่อไปจากส่วนลึกของสายน้ำ การเดินทางของเขาคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุด เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานผ่านกระแสน้ำ เป็นผู้พิทักษ์ที่คอยเตือนสติมนุษย์ถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลธรรมชาติ และการอยู่ร่วมกันระหว่างทุกสิ่งมีชีวิตบนโลก เรื่องราวของศรีสมุทรปลาบึก ตำนานผีพรายแห่งโขง ได้กลายเป็นบทพิสูจน์ว่า แม้ในสายน้ำที่กว้างใหญ่ที่สุด ก็ยังมีผู้กล้าหาญที่พร้อมจะปกป้องสมดุลของทุกสรรพสิ่งไว้ตลอดไป